สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะสืบเนื่องมาจากคลิปเสียงที่นายนรินทร์เนี่ยโทรไปหาแม่ตัวเองแล้วก็อัดเอาไว้ให้แม่เล่าเรื่องเปรียบเทียบระหว่างลูกๆทั้งหลายอะไรยังไงดิฉันก็เลยไปหาคลิปเก่าๆเพื่อที่จะ มายืนยันอะไรบางอย่างในสิ่งที่ ยายเคยพูดเอาไว้นะคะ ค่ะดิฉันดูคลิปของไอ้ไหลที่โทรไปแล้วก็อัดเสียงแม่ตัวเอง ที่พูดถึงเรื่องราวในอดีตอะไรอย่างนี้ให้เอามาเคลียร์แล้วปรากฏว่าแม่ก็ ก้ำเกินไปถึงการพูดเปรียบเทียบลูกระหว่างอีแตนกับอีนุชอีแตนกับอีนุชอีแตนนี่โอ้โหมันส่งเสริมครอบครัวมันนู่นมันนี่มันได้ทองมันก็เอามาให้แม่แต่อีนุชไม่เคยให้อะไรเลยแถมไปเรียนก็ยัง ไปติดผู้ชายก็เลยต้องให้เลิกเรียนอะไรอย่างโน้นอย่างนี้นะคะ ดิฉันเลยนึกขึ้นมาได้ว่าในตอนที่ได้ยินอีก้อย มาเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ว่าอีแตนเนี่ยเป็น ลูกที่ทำความเสื่อมเสียอย่างยิ่งทำให้พ่อแม่ต้องถูกด่าถูกว่าถูกเรียกไปเพราะไปกี่สันในขณะที่อีนุชเนี่ยวิ่งเต้นหารถไปรับพี่สาวน้องสาวมาอีนุชเป็นผู้หญิงแกร่งเป็นผู้หญิงที่ทำเพื่อครอบครัวแล้วก็ยังมีเรื่องที่ว่า อีแตนไปแย่งผัวชาวบ้านเข้ามาพอมีลูกก็ส่งมาให้พ่อแม่เลี้ยงอวดว่าโอนเงินมาให้เท่านั้นเท่านี้เป็นค่าเลี้ยงดูลูกเอาก็จริงๆมีเฉพาะเดือนแรกๆตอนเดือนหลังๆไม่มีพอไม่มีนมก็กลายเป็นว่าสามเณรที่เป็นน้าผู้หญิงอีกสองคนก็ต้องคอยช่วยพอมีเงินก็เจียดไปซื้อนมให้หลานอะไรอย่างนี้บ้างเดี๋ยวอีแตนไม่เคยส่งเสียรับผิดชอบอะไรสักเท่าไหร่แต่อวดกับคนอื่นว่าส่งเงินกลับบ้านทุกเดือนเป็นค่านมเดือนละ 4,000 6,000 8,000 อะไรบ้างอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็ยังมีการบอกว่าที่กลับจาก กรุงเทพมาไม่มีเงินเหลือเพราะว่าตอนนั้นส่งเงินมาให้พ่อตาแม่ยายไปซื้อที่แต่โดนพ่อตาแม่ยายโกงสารพัดสารเพที่จะมีเรื่องเล่ากันมาซึ่งออกจากปากนายนรินทร์แล้วก็ดิฉันช่วยเสริมเพราะว่ามีอีก้อยมาคอยเล่าว่าเรื่องจริงเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ไอ้ผัวอีแตนนี่ทำอย่างโน้นทำอย่างนี้ไปเยี่ยวกลางบ้านไปนู่นไปนี่แต่พอมาวันนี้ในคลิปของนายนรินทร์ยายสมควรอวยอีแตนซะแบบสุดลิ่มทิ่มประตูถ้าเทียบกันกับอีแตนกับอีนุชนี่โอ้โห อีนุชเนี่ยรู้ว่าพ่อแม่จนแต่ยังอยากจะเรียนแต่พอไปเรียนแล้วก็ติดผู้ชาย ในขณะที่แตนเนี่ยไม่เรียกร้องเรียนเก่งกว่าเรียนดีพอๆกันแต่ไม่เคยเรียกร้องเพราะรู้ว่าพ่อแม่ลำบากซึ่งเวอร์ชันอีแตนก็เป็นแบบหนึ่ง ดิฉันเลยต้องมาค้นหาความจริงด้วยการไปดูคลิปเก่าๆที่นายนรินทร์เคยทำอะไรไว้นะคะ แต่ภาพแรกๆบังเอิญมันไปเจอมาก็เลยเอามาให้ดูด้วยเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ เสื้อคุณตาใส่แล้วคงหล่อดีแต่ตัวนี้ถ้าใส่คงร้อนเพราะโดนเอาไปเผาแล้วนะคะ ส่วนอันนี้เป็นที่บอกว่าดิฉันได้ร่วมทำบุญศาลหลักบ้านด้วย แล้วอันนี้เป็นคลิปที่เขาทำกันดีใจมากป้าบุหลันส่งตอนนั้นดิฉันเป็นป้านะฉันไม่ได้เป็นอีคางคกค่ะ ถัดมาก็เป็นผ้าห่ม ผ้าคลุมไหล่ที่ซื้อจากแม่น้องให้คุณยายแต่ตอนนี้เผาไปหมดแล้วค่ะ ค่ะเวลาดูคลิปไปหาคลิปในช่องของนายนรินทร์ดิฉันชักชวนให้ดูช่วงเวลานะคะถ้าเขียนว่าคลิป3ปีก่อน จะเป็นคลิปที่ด่าไอ้พวยอีเถิก คลิปที่เขียนว่า2ปีก่อนส่วนมากจะด่าสาวิตรีอวยไอ้พวยอีเถิกถ้าเป็นคลิป1ปีก็จะกลับมาด่าไอ้พวยอีเถิกคลิปนี้เป็นคลิป3ปีก่อนที่มีการทำคลิปมีเรื่องเล่าว่าอีเถิกเพียบอกกับนักข่าวว่าส่งเงินให้พ่อแม่ทุกเดือนเดือนละ 20,000 อย่างนู้นอย่างนี้ นายนรินทร์ก็ทำคลิปถามตาถามยายทันทีว่าได้ไหมยังไงยายก็บอกว่าโอ๊ย ฝันไปเหอะไว้ชาติหน้าค่อยได้นั่นก็คือบอกว่าอีเถิกที่พูดว่าให้เงินตายายนั้นไม่จริง เป็นเรื่องโกหกมีแค่ 2,000 ที่ตาเป็นคนไปหารถเกี่ยวข้าวหาอะไรอย่างนี้มาให้อีเถิกก็เลยฝากอีย่าชิมาให้ 2,000 แต่ไอ้ที่บอกว่าส่งทุกเดือนเดือนละ 20,000 นั้นไม่เป็นความจริงอันนี้เป็นคลิป3ปีก่อนนะคะจำไว้นะคะ3ปีก่อน ด่าไอ้พวยอีเถิกถ้าเป็น2ปีก่อน เลียข้างไข่ข้างแคมไอ้พวยอีเถิกถ้าเป็นคลิป1ปีก่อนจะกลับมาด่าพ่อพระเอกแม่นางเอกด่าไอ้พวยอีเถิกเดี๋ยวไปดูต่อไปค่ะ ภาพถัดมาทุกๆภาพนะคะเป็นภาพที่นายนรินทร์เนี่ยไปทำคอนเทนต์กับพ่อแม่แคปชั่นจะเป็นบอกว่าลุงฝากถึงป้า ตาฝากถึงป้าอย่างงู้นอย่างนี้ตารับไม่ได้ ยายน้ำตาไหลเลี้ยงลูกมาลูกไม่สำนึกบุญคุณสารพัดสารเพที่จะไปทำคอนเทนต์กับตายายแล้วก็ด่าไอ้พวยถึกสังเกตดูให้ดีเป็น1 ปีก่อน นะคะ เขาจะเขียนว่าอังนองคือ1 ปีก่อนเป็นคลิป1 ปีก่อนอย่างที่ดิฉันบอกถ้า1 ปีก่อนเกิดจะทั้งหมดจะด่าไอ้พวยกับด่าอีถึก ที่ดิฉันตามหาจริงๆคือคลิปมีอยู่คลิปหนึ่งที่มีการไปถามเพราะไอ้พวยพูดว่าส่งเงิน ส่งลูกมาให้ตายายเลี้ยงเนี่ยส่งเงินเดือนละเท่าไหร่ต้องส่งเงินเดือนละ 6,000 8,000 นายนรินทร์ก็ทำเช่นเดียวกันกับที่วันนี้ทำกับสาวิตรีคือ เอาไมค์ไปจ่อปากยายทำคลิปกับยายแล้วให้ยายเล่า ดิฉันจำได้ว่าในคลิปนั้นเนี่ยยายเล่าว่าเคยได้รับ ตอนเดือนแรกๆได้เดือนแรกเดือนสองหลังจากนั้นก็ไม่มีมาอีกเลยได้ 4,000 ดิฉันจำได้ดีได้ 4,000 และหลังจากนั้นก็ไม่มีมาอีกเลยหลานสองคนกินนมตอนแรกมีหลานคนแรกแล้วพอมีหลานคนที่สองก็เอามาให้เลี้ยงด้วย ได้เงินเฉพาะช่วงเดือนแรกๆตอนที่ถึกยังอยู่ด้วยคลอดเสร็จแล้วก็ยังอยู่ด้วยก็ยังได้เงินอีถึก อยู่สักประมาณเดือนกว่าๆก็กลับไปทำงาน อะไรแบบนี้พอครบเวลาลาก็กลับไปทำงาน สิ่งที่ยายเล่าก็คือ เคยได้แต่ไม่ได้ได้มาโดยตลอดได้ในตอนต้นๆแล้วก็ไม่ได้อีกเลย บางครั้งนมไม่มีก็ต้องไปตาม น้านะตาม นางต่ายบ้างตามสาวิตรีบ้าง ให้ซื้อนมให้หลานกิน นอกจากยายจะมาเล่าในคอนเทนต์ที่นายนรินทร์ทำแล้วดิฉันจำได้ดีว่าอีก้อยแม่นอกไส้ของนายนรินทร์เนี่ย จะมาเล่าว่าอีเถิกโกหกไอ้พวยโกหก มันไม่เคยส่งเงินมามันส่งตอนต้นๆตอนหลังๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นายนรินทร์เล่าให้อีก้อยฟังและอีก้อยก็มาเล่าให้ดิฉันฟัง ดิฉันก็นำเสนอไปตามนั้นเพราะว่า มั่นใจว่าเขาพูดความจริง ว่าไอ้พวยอีเถิกเนี่ยไม่ได้ส่งเงินส่งทอง แต่มันไปขัดแย้งกันกับ ล่าสุดที่พอคุณยายเล่าคนเลวคืออีนุชคนดีคืออีเถิกอีเถิกมีแต่ส่งเสริมให้ครอบครัวร่ำรวยแต่ก่อนหน้านั้นอีเถิกมาให้กู้เงินไปแต่งผัวอีเถิกมานู่นมานี่อีเถิกทำให้อับอายอีเถิกไปกี่สันที่ขอนแก่นพ่อแม่ถูกเรียกไปด่าคนที่เป็นนางเอกก็คือ อีนุชที่อีนุชพยายามที่จะไปพาพี่น้องไป พา พี่สาวน้องสาวของตัวเองกลับมา ไม่ให้พ่อแม่ต้องไปถูกเขาด่าให้ต้องอับอาย แต่วันนี้กลายเป็นอีนุชไม่รักดีติดผู้ชาย ให้อยากเรียนแล้วเอาเข้าจริงๆก็ไม่เรียนเอาแต่จะไปเอาผู้ชาย อะไรสารพัดสารเพประเภทนี้นะคะดิฉันเลยต้องการที่จะบอกว่าตัวคุณยายเอง อยู่ที่ว่าลูกชายคุณยายอยู่กับฝั่งไหนถ้าลูกชายคุณยายอยู่กับฝั่งสาวิตรีคุณยายก็ด่าไอ้ผัวอีเถิก พอลูกชายคุณยายมาอยู่กับไอ้ผัวอีเถิกคุณยายก็อวยเขาไปเที่ยวกับเขาไปสนุกกับเขา แต่พอลูกชายย้ายฝั่งก็กลับไปตำหนิติเตียนไอ้ผัวอีเถิกอีก ตอนนี้ลูกชายอยู่กับสาวิตรีไม่ได้แล้ว คุณยายก็ออกมาประจานสาวิตรี ดิฉันต้องการจะให้เห็นว่า เรื่องนี้มันไหลมาไหลไปอยู่ที่ว่าผลประโยชน์อยู่ตรงไหน คุณยายก็จะพูดตามลูกชายสุดที่รักที่อยากจะให้พูด ไม่ว่าจะเป็นเห็นไหมคะฝากบอกลุงป้าบางทีไอ้แคปชั่นอย่างเงี้ยนะ ข้างในไม่มีอะไรเลยคุณยายนั่งสับมะละกอบ้างนั่งสับหน่อไม้บ้างแต่เป็นแคปชั่นว่ายายฝากถึงลุงยายฝากถึงป้ายายน้ำตาตกตาชาญเสียใจสารพัดที่จะสื่อให้เห็นว่าตากับยายนั้นตำหนิติเตียนลูกสาวคนโตลูกเขยคนโต แต่มาวันนี้กลายเป็นว่าโอ้โห อีแตนนี่มันนางฟ้าเห็นอุ้ยอีแตนเนี่ยเห็นกับความสุขครอบครัวมีอะไรอีแตนก็เอามาให้แต่อีนุชเนี่ยไม่เคยเลย วันนี้มันกลายเป็นอย่างนี้ได้ยังไงดิฉันตั้งคำถามไว้ให้ทุกคนดิฉันตอบไม่ได้ค่ะ แต่ตั้งคำถามไว้ให้ทุกคนเอาไปคุ้นคิดเองว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้ ใครเป็นคนลากแม่มาให้คนอื่นเขาด่าใครเป็นคนลากพ่อมาให้คนอื่นเขาด่ามีแม้กระทั่งคลิปที่ ไปถามยายสมควรที่ยายสมควรตากผ้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไปถามว่าตกลงอย่างนู้นอย่างนี้เขาไล่พ่อมาเพราะเขาไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ไปถามตาชาญว่าจริงหรือเขาบอกว่าทองเนี่ยไปอยู่กับเขาเนี่ยแหวนนาฬิกาก็ได้ทองก็ได้จริงหรือเปล่าเขาซื้อให้ไหมนายนรินทร์ไปจ่อปากมาทั้งพ่อทั้งแม่แล้วแต่ว่าต้องการจะให้พ่อแม่ ดิสเครดิตลูกคนไหน เรื่องนี้ คนเสี้ยมไม่ใช่ยูทูบเบอร์รอบนอกไม่ใช่ดิฉันไม่ใช่ใครไม่ใช่อีหนิงไม่ใช่ไอ้ขาหมูไม่ใช่ใครทั้งสิ้นคนเสี้ยมคือ ลูกชายคนเดียวของตระกูลหลาโพค่ะ สำหรับคนที่จะมาเม้นว่าดิฉันเสี้ยม ถ้ารักแม่สาจริงต้องไม่เสี้ยมต้องเงียบต้องหุบปาก ดิฉันรักสาวิตรีค่ะ แต่รักความจริงมากกว่า นี่คือความจริง สิ่งที่ดิฉันทำ ไม่ได้เป็นการเสี้ยม แต่เป็นการจะชี้ให้ทุกคนเห็นว่า คุณยายเอง ตกเป็นเครื่องมือของลูกชายเพราะความรักเช่นกัน ไม่ได้ให้ใครเกลียดคุณยาย แต่ให้มองให้เห็นให้ลึกให้ซึ้งว่า ไอ้ลูกชายคนนี้ มันปั่นทุกคนอย่างไร แม่รักลูก คิดว่าทำแล้วอย่างนี้ตามที่ลูกต้องการมันคือสิ่งที่ดี แกก็ทำด้วยความรักนั่นแหละค่ะ แต่ลูกเนี่ยมันรักแม่จริงหรือเปล่า ตรงนี้เราต้องตั้งคำถามค่ะ